ข่อยสิมาก้นน้ำเจ้า
เอาก้นเจ้าก็ก้นเถอะ
ข่อยสิมาก้นน้ำเจ้า
เอาก้นเลย
นี่
แต่มาเพิ่งคำเดียว
ข่อยมาฮอดเมื่อคืนนี้
นี่แม่มันก็ลงก้นอยู่
เออ เดี๋ยวข่อยสิก้นอยู่
มากับไผ บักขวางมาบ่
มาผู้เดียว เขาว่ามาเขาอีกโดนเติบอยู่เขาจังสิมา
ว่าคนบ้านเด้อปอบมึง
ข่อยมาแล้ว ข่อยว่าทำคักซื่อๆ ข่อยกำลังถ่ายนี่อยู่
ว่ามีอัน สายเนี่ยของย่า มันมาทำท่าไทยหยัง ตอนนี้สายนี่มาให้
พ่อเจ้าว่าปาก
เออ
ข่อยกะถ่ายเรื่อย ข่อยกะถ่ายเรื่อย เสียว่าไง เล่าว่ามาติ ย่ามข่อยมาเล่าว่ามานะ เดี๋ยวพาดูแถวแถวนี้ เดี๋ยวเลาะมา ค่อยเลาะมา ค่อยเลาะมาดูเพิ่น ค่อยเลาะมาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าว บัดหันข้าวก่ำติยายหอม นี่ดอกไม้ข้างทาง พามาดูธุรกิจ พามาดูธุรกิจ <laughs> ไม่ใช่หรอก ของน้อง น้องเขาจ้างคนเกี่ยวข้าวก็เลย มาดูเขาเกี่ยวกับเขา นี่ก็ป่าหญ้าข้างทาง พาไปดูข้าวก่ำ ข้าวก่ำบ้านเฮาเนาะพี่น้อง เกี่ยวใหม่ๆ นึ่งมันสิหอมหอม ถ่ายไว้ทั่วไป คงจะได้กินอยู่ เพราะว่ามาอยู่นานอยู่ อาทิตย์หน้าถึงจะกลับ นี่เขาเกี่ยว เพราะว่าตรงนั้นมันมีน้ำ เขาเกี่ยวแล้วเขาก็หอบขึ้นมาไว้บนบก แบกขึ้นมา แล้วก็มาเก็บกู้อีกทีหนึ่ง ตรงนี้ของน้อง ของน้องสาว ข้าวก่ำค่ะ ข้าวก่ำ ข้าวเม็ดดำๆ อะค่ะ เขาก็ทำเถียงนาไว้เก็บฟางให้วัวให้ควายเขา คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ